สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ทุกคนขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่าคนที่น้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะ สิ่งไหนดีก็น้อมรับยินดีรับไปนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะ เอาละค่ะนะคะ เช้านี้นะคะ วันนี้มาเช้าหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ ไปจับจองที่นะคะ ไปชมเรือนะคะ พระสุพรรณหงส์แล้วก็ไปชมพระบารมีของในหลวงและพระราชินีเนาะทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครไปก็อย่าลืมพกบัตรประชาชนพกร่มไปด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ไปจองก่อนนะคะ <laughs> จองที่ก่อนนะคะทุกคน <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เช้านี้เนื่องในวันนี้เป็นวันสิริมงคลนะคะ เราก็เลยทำแรนดอมว่ารู้ก่อน รับก่อน ได้ก่อน ทำไมรู้ก่อน รับก่อน ได้ก่อน เพราะว่าเราจะทำทำชื่อแรนดอมว่าเลขตองหนึ่งวันในวันที่นะคะ ต้นเดือนพฤศจิกายนก็คือวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดก็คือตองหนึ่งใช่ไหมนะคะ มันจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต้นเดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะ จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณ นั่นเองนะคะ ทุกคนคะรู้ก่อน รับก่อนได้ก่อน นั่นเองนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้เป็นนิมิตที่ดีนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ นะคะ ความโชคดีใดนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงความโชคดีใดบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกา ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะคะ นะคะ รู้ก่อนรับก่อนได้ก่อนนั่นเองนะคะ ความโชคดีใดนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนพฤศจิกานะนะคะ เป็นเลขแบบเออเลขดีอ่ะทุกคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ มาค่ะ ความโชคดีใด คุณปรารถนาสิ่งใดช่วงแม่หมอสับไพ่ คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แม่หมอก็ส่งแรงไปที่ไพ่เหมือนกันค่ะ มาดูนะคะว่าคุณจะได้รับโอกาสใดคะ ทุกคนนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ การงานการเงินนะคะ จะเข้ามารัวๆความสุขหกถ้วยค่ะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้เฉลิมฉลอง บางทีคุณอาจจะได้นะคะ กลับบ้านมีการเฉลิมฉลองนะคะ ไปเยี่ยมบ้าน นะคะ ได้เจอคนรักเก่านะคะ มีความสุขอีกครั้ง การเงินก็จะเข้ามาคุณปรารถนาว่าคุณอยากมีเงินเข้ามานะคะ ในทุกๆวันในทุกๆเดือน เดือนละ ห้าแสน หกแสน อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเข้ามานี่คือนะคะ แปดเหรียญ แปด นะคะ แปด ก็คือ Eight of Pentacles นั่นเอง แล้วก็ Six of Cups นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ บางคนบอกว่าให้แม่หมออ่านด้วยว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำตามแล้วค่ะ บางทีแม่หมอก็ลืมไงคะ พูดรัวๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่บอกนะคะ ต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณนับจากนี้นะคะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบนะคะ ความมุ่งมามานะพยายาม ความฝึกฝน เนี่ยค่ะนะคะ การมานะฝึกฝนนะคะ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่พยายาม เหมือนคุณไปฝึกงานใหม่ๆ คุณก็มีความพยายาม เข้างานแรกๆไปแต่เช้าเลยใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ การฝึกฝนพยายามไม่มีใคร นะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกนะคะ บางทีคนถามแม่หมอว่า เฮ้ย แม่หมอจบที่ไหนจบหรือยัง ปป ปโท ปตรี ปเอก แม่หมอจะพูดบอกเสมอว่ายังไม่จบค่ะ เพราะเรามีวิชาเรียนตลอดทุกวัน เราศึกษาทุกวันนะคะ เราไม่คิดว่าเราเก่ง เราจะศึกษาตลอดนั่นเอง เพราะการศึกษาอยู่กับเราจนวันตายนั่นเอง การศึกษาให้ความรู้ให้เงินตาเรา เราเลยเลยเลยบอกตัวเองว่าเรายังไม่เรียนไม่จบนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่มีความพยายามฝึกฝน สิ่งที่จะได้มานะคะ คือความสุข คุณทำสิ่งใดแล้วก็มันมีความสุข มันจะนำพาเงินตามาให้คุณนั่นเองนะคะ จำไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าคุณทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุข และคุณอยากตื่นเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคุณอยากกระปี้กระเป๋าอยากทำลงมือทำมัน นั่นแหละมันจะนำมาให้คุณได้มีเงินเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นเองค่ะนะคะ ทำสิ่งใดแล้วใจคุณฟูนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะได้มา ตอนนี้คุณกำลังฝึกฝนวิชาบางสิ่งบางอย่าง เพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวกระโดด นั่นเองค่ะ ทุกคน King of Swords นะคะ โอ้โห ราชินีนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ King of Swords ความฝึกฝนความเพียรพยายามของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะแบบ ไม้หลักปักขี้เลนหรือว่าไม่เอาไหนนะคะ คุณเป็นคนฝึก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 วิชาความรู้แม้คุณจะนะคะ เก่งอยู่แล้ว แต่คุณก็ฝึกเหมือนกัน ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นี่คือ คุณมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความรู้รอบตัวนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ บางคนกำลังทำวิทยาฐานะใช่ไหมคะ ปรับซีกันอยู่ใช่ไหมคะ นะคะนะคะ ต่อค่ะนะคะ บางท่านนะคะ ต่อค่ะนะคะ การเพียรพยายามของคุณ ช่วงนี้คุณขมักเขม้นกำลังศึกษาเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อให้คุณได้รับการยกย่อง เพื่อให้คุณได้รับการชื่นชมนะคะ เป็นมีชื่อเสียงโด่งดังการเปลี่ยนแปลงของคุณมาถึงแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ Five of Pentacles นะคะ การเงินของคุณ ตอนนี้คุณฝึกฝนและศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณชื่นชอบ และตอนนี้ ตอนนี้เราบอกเลยว่าคุณกำลังดูเงินในบัญชีของคุณว่า เฮ้ย ทำไมเงินในบัญชี ถ้าคุณคุณรู้สึกนะคะ คุณจัดระบบระเบียบการเงินได้ การเงินของคุณในบัญชีของคุณนับจากนี้จะมีเพิ่มขึ้น เพราะตอนนี้นะคะ คุณรู้แล้วว่าการขาดแคลนมันเป็นไง คุณดูเงินในบัญชีของคุณ เฮ้ย ถ้านำไปใช้ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นยังไง ตอนนี้สถานะของคุณเราบอกเลยว่าขาดแคลนนะคะ แต่มันกำลังจะหมดไปแน่นอน เพราะไพ่ออกมาว่าสถานะตัวตนของคุณตอนนี้คือนะคะ คุณดูเงินในบัญชีคุณอยู่ เฮ้ย ถ้าไม่พอเอาเก็บไว้ก่อน ของที่อยากใช้จำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นอย่าซื้อ นั่นเองคุณคิดบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ คุณบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ซื้อ เอาที่จำเป็นกว่า ดูเงินในบัญชีก่อน ขอให้เงินในบัญชีมีติดในในบัญชีในธนาคารก็พอใจแล้ว ใช่ไหมคะ นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ ทุกคน The Magician เราบอกเลยว่าการที่คุณได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้ความขาดแคลนนะคะ มันทำให้คุณได้ศึกษา และมันทำให้คุณได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะคะ คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ความสามารถของคุณตอนนี้มันเอ่อล้น มีพลังปาฏิหาริย์ทรายสัญญาณดีๆ กำลังส่งถึงคุณเพราะคุณคือ The Magician ไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุลมดินน้ำลมไฟคุณเป็นได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้คุณมีความสามารถมาก ดึงความสามารถของคุณออกมา เมื่อคุณไม่มีเงิน นั่นแหละคุณจะดึงพลังงานวิเศษที่อยู่ในตัวคุณออกมาใช้นะคะ เราบอกเลยเหมือนแม่หมออย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมีพลังงานวิเศษนะคะ แล้วเมื่อคุณถึงเวลาจุดที่มีเลขศูนย์อยู่ในตัว นั่นแหละค่ะ คุณจะดึงตัวนั้นออกมา คุณจะดึงพลังงานตัวนั้นออกมาใช้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ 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 วินาทีนี้ต่อไป การเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วทุกคน สามเหรียญ คุณจะมีนะคะ คุณจะปลดล็อกตู้เซฟนะคะ คลัง คลังสมบัติของคุณ นี่คือนะคะ คีย์ล็อก keyword ในการปลดล็อกนะคะ ตู้เซฟการเงินแห่งอนาคตของคุณนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้ว คุณได้เห็นแล้วนะคะ คุณจะมีคีย์ลัด คีย์ลัดค่ะ ในการปลดล็อกนะคะ เซฟนะคะ แห่งตู้เงินในอนาคตของคุณ ในอนาคตไม่ใช่อนาคตอะไรนะคะ ในโลกอีกมิติหนึ่งของคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือตู้เซฟแห่งโลกอีกโลกหนึ่งของคุณ คุณกำลังจะดึงดูดมันมา นั่นเองนะคะ เป็นโลกคู่ขนานนะคะ ตอนนี้นะคะ ต่อค่ะ แม่หมอพูดไม่ถูกเลย แม่หมอตื่นเต้นนะคะ Kings of การเงิน ตอนนี้บางคนกำลังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับสถานะเลื่อนขั้นอยู่นะคะ การงานของคุณมีความมั่นคง คุณเป็นคนแน่แน่วแน่เหมือนทอทหารอดทนนะคะ ตัวตนเหมือนคุณเป็นคนมุ่งมั่นถ้าทำอะไรแล้วก็ลงมือทำแบบจริงจัง เหมือนทหารเห็นไหมคะ เขามีการฝึกและมีความอดทนความพยายาม ตัวตนของคุณก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ ณ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณเป็นทอทหารอดทนแบบนี้แหละค่ะนะคะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ แม้ว่าข้างหน้ามันจะมีทั้งคลื่นทะเล ข้างหน้ามันจะมีทั้งขวากหนามที่เป็นหนามที่เขาเอารอดอะค่ะ ฝึกทหารอะคุณก็สู้นั่นเองค่ะนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณเจอกุญแจดอกสำคัญในการจะเปิดตู้เซฟอนาคตของคุณแล้วนะคะ ในคุณสามารถดึงดูดมาได้แล้วนะคะ ทุกคน High Priestess นะคะ คุณได้ศึกษาความรู้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายหรือผู้หญิง คุณได้ตำราวิเศษแห่งจิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณพลังงานวิเศษในตัวคุณ คุณนะคะ ดึงดูดมันมาได้ คุณมีพลังคลื่นไฮโอเซล บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอ เป็นคนที่เยียวยาคนอื่นได้นะคะ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นด็อกเตอร์ เป็นพริตตี้ แม่หมอพริตตี้นี่เยียวยาได้เหรอ ความสวยเยียวยาได้ไหมคะ ได้ เราลองมองมุมกลับดีคะ อย่าไปมองแบบแค่แค่แค่ฉาบฉวยว่าเขาเป็นพริตตี้นะคะ เขาก็เยียวยาทุกคนได้เหมือนกันนะคะ คำพูดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นะคะ นี่คือคลื่นพลังงานของคุณที่จะส่งให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ณ ในเร็ววันนี้ค่ะ ทุกคน King King of Cups บางคนนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีการได้ไปเจรจาต่อรองนะคะ เรื่องกิจการงานของคุณ ซึ่งแน่นอนการเจรจาต่อรองครั้งนี้ มันจะเป็นผลที่ดีสำหรับคุณ โอกาสใหม่ๆ บางคนไปสัมภาษณ์งาน คุณจะได้เลื่อนขั้น ได้งานที่ดี ได้เงินที่ดี ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ ด้วยความที่คุณภาคเพียรพยายาม คุณฝึก ฝึกแล้วก็ต้องมีความพร้อมนะคะ ฝึกก็ต้องมีความพร้อมด้วย และที่สำคัญ อย่าเปรียบเทียบกับใครนะคะ เพราะต่างคนก็ต่างที่มา ไม่ใช่เห็นเขาแต่งตัวดีเวลาไปสัมภาษณ์งานหรือเจรจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณต้องดูมีความมั่นใจ นักกีฬาบางคนเหมือนจะแพ้แล้ว แต่ด้วยใจความฮึกเหิม ทุกคนมองว่า เอ้ย คนนี้เขาจะแพ้จะแพ้แล้ว แต่สุดท้ายเขาเหมือนเหมือนตีลูกเทนนิสเห็นไหมคะเอ่อเหมือนจะแพ้สุดท้ายเราก็ฟื้นกลับมาชนะได้ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณมีความมุ่งมุ่งมั่น อะไรก็ไม่มีทางทำลายคุณได้ นั่นเองค่ะ และนี่คือตัวตนของคุณค่ะ King of Cup บางคนผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่ใจดีมากๆ คุณอาจจะเจอเจ้านายที่ใจดีมากๆ ในอนาคตอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ <laughs> นะคะต่อค่ะ ทุกคน ณจากนี้นะคะ การเงินเอกบางคนนะคะ จะได้รับเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ เอกสารเรื่องการจัดงานที่บ้านที่ดินนะคะ ที่คุณเคยไปจำนองจำนำหรืออะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันจะหลุดจำนำหรือเปล่าหลุดนี่หลุดนี่หรือเปล่านะคะ นับจากนี้การเจรจาครั้งนี้ที่บ้านที่อะไรของคุณจะไม่มีการหลุดจำนองจำนำคุณจะมีเงินเหลือๆล้นๆนั่นเองนะคะ นี่คือเจ็ดไม้เท้านะคะ ความท้าทายในงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ นั่นเองค่ะนะคะ ถ้าใครกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน คุณก็จะได้หลุดพ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน สามถ้วย เตรียมตัวเฉลิมฉลองจ้านะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยนะคะ นี่คือนะคะ สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งนับไปเลยค่ะนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายน โอกาสนี้จะเข้ามาหาคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายน โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณทั้งเรื่องการงาน คุณจะได้ถ้าคุณไปสมัครงาน คุณจะได้รับการต้อนรับอย่างดี แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะมีหุ้นส่วนมาเจรจา และหุ้นส่วนครั้งนี้นะคะ คุณก็จะชนะ คุณจะได้ดีลงานในทางที่ดี นั่นเองเตรียมตัวเฉลิมฉลองคือสามถ้วย นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกค หนึ่งถ้วยคุณจะได้เจอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือหนึ่งถ้วยคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ หนึ่งถ้วยความสุขความรักครั้งใหม่ อะไรที่มันใหม่ๆ มันจะเกิดขึ้น เช่นความรัก ความสุขนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับภายในต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะนะคะ มาค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ความ ความเพียรพยายามของคุณ นี่คือความเพียรพยายาม การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ หนึ่ง หนึ่ง Ace of Cups Ace of Wands นี่คืองานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ บางคนจะได้งานใหม่ ธุรกิจใหม่ที่คุณดิวกับลูกค้า คุณก็จะเป็นฝ่ายชนะ คุณจะได้ธุรกิจดิวงานกับธุรกิจ คุณจะได้ไง โปรเจกต์ใหม่มา เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ ที่คุณก็ไม่คาดฝันก็ได้นะคะ คุณหวังว่าคุณจะได้โปรเจกต์นี้ และคุณก็หวัง และสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะได้รับโอกาสเตรียมตัวเฉลิมและฉลอง ใครที่มีคดีความเรื่องการเงินผ่อนผันหรืออะไรต่างๆนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ และงานใหม่ๆ เตรียมตัวเลยค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ six six of six of swords นะคะ หกดาบ อย่าลืมนะคะ บางคนกำลังทำเรื่องเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ทำพาสปอร์ตการเดินทาง หกดาบนะคะ นี่ค่ะนะคะ การพัฒนาตัวเองก้าวไปสู่จุดที่คุณมุ่งหมาย บางคนนะคะ พัฒนาตัวเอง อยากไปต่างประเทศ อยากไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศ คุณก็จะได้ไปเตรียมตัวทำพาสปอร์ตเลยค่ะ นี่คือการพัฒนาตัวเอง จนได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ เป้าหมายของคุณ งานใหม่ๆของคุณคือได้ทำงาน ถ้าใครเป็นลูกจ้างนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางไปอยู่กับเจ้านายที่เป็นคนชาวต่างชาตินะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และนี่การเงินของคุณก็จะมา บางคนจากที่คุณขาดแคลน คุณเห็นไหมคะ จากที่คุณขาดแคลน คุณไม่มีเงิน การเจรจาครั้งนี้นะคะ บ้านจะถูกยึดหรือเปล่าเราไม่รู้ <laughs> และคุณมีเงินจ่ายนะคะ ค่าเช่าบ้าน ค่านู่น ค่านี่ เงินหลั่งไหลเข้ามา มาจากไหนไม่รู้ มาจาก Digital Wallet หรือเปล่าคะ <laughs> นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ การลงทุนของคุณนับจากนี้ การทำอะไรของคุณนับจากนี้ มันจะมีแต่ความราบรื่น การเงินก็เข้ามา Knight of Pentacles อัศวินถือนะคะ อัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ ทุกคน ทุกคน เก้า ทุกคน เก้าถ้วย ความสุข ความมั่งมี คุณจะมีบริวารเข้ามาหาคุณ ตั้งแต่ก่อนคุณไม่เคยมีบริวาร นับจากนี้ความอิ่มเอม ความสุข เก้าถ้วยเข้ามาหาคุณแล้ว มีทรัพย์ มีโชค มีเงิน มีทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใหม่ๆ ความเปลี่ยนแปลง ความสุขมันจะทยอยมาหาคุณ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ นับแต่นี้ค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะมีคนรักเข้ามาหาคุณค่ะ บางคนจะได้เจอถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายที่มีพันธะมาก่อนนะคะ มีตำหนินั่นเองนะคะ จะเข้ามารักคุณ มาเติมเต็มความสุขให้คุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงที่สวย เซ็กซี่ เซ็กเอพเพียวนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ สวย สวยเลย สวยเหมือนพริตตี้เลยนะคะ เข้ามาหาคุณ นั่นเองชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะ จากที่เกิดโอ๊ยรอคอยมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นคนชาวต่างชาติไหม เออเป็นคนชาวต่างชาติไหมนะคะ เป็นคนแบบไหนก็ได้นะคะ ยังไม่ได้ออกชาวต่างชาตินะคะ ทุกคน ชีวิตของคุณ คุณเห็นจุดยูเทิร์นนี่ไหมคะ The Wheel of Fortune มันสิ้นสุดนะคะ มันสิ้นสุดความเป็นเพื่อนแล้ว มันสิ้นสุดหนทางที่มันถึงจุดสิ้นสุดที่คุณจะได้รับชีวิตที่มันเคยสุข มันจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง จากที่คุณอ่อมคุณยม คุณเห็นไหมคะ คุณไม่สามารถไปต่อไปในจุดที่มันแห้งแล้งได้ นับจากนี้ชีวิตของคุณ The Wheel of Fortune ได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีวิตโอกาสใหม่ๆ The Wheel of Fortune คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยม โอกาสมาถึงแล้วค่ะ Hangman นะคะ ช่วงเวลาที่คุณรอคอยนะคะ ใช่ไหมอ่ะ The Hangman นะคะ The Hangman นะคะ อ่า ราชานะคะ ก็คือห้อยหัวนั่นเอง ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงจังหวะในการรอคอย คุณรอช่วงจังหวะนี้มานานแล้ว นั่นเองถึงเวลาที่คุณจะเลี้ยวทางกลับ ทางชีวิตที่ดีให้กับคุณแล้วนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคน ทุกคน มันถึงเวลาที่คุณจะได้แล้วแล้ว ชีวิตที่มันหยุดชะงักไป นับจากนี้นะคะ คุณจะมีเงินเข้ามา นี่คือหก หก หก หกเหรียญนะคะ Six of Pentacles นั่นเองการเงินเหลือๆ คุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงิน เงินจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่มีเงิน จะมีคนเอาเงินมาให้ เอาใครเอาเงินมาให้คะแม่หมอ ใครเอาเงินมาให้ นะคะ มันจะมีคนเอาเงินมาให้อยู่ค่ะ เราไม่สามารถบอกได้ แต่ถ้าคุณอยากได้เงิน มันจะเข้ามาหาคุณ นั่นเองนะคะนะคะ อาจจะเป็นลูกหนี้คุณก็ได้นะคะ หก หกเหรียญนะคะ หกเหรียญอาจจะเป็นลูกหนี้คุณก็ได้นะคะ หรือถ้าสมมุติว่านะคะ คุณเป็นนะคะ คุณขาดแคลน คุณไม่ขาดแคลนค่ะ คุณหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้ว นั่นเอง ทุกคน อันนี้มันแสดงสเตนค่ะ เพราะที่ผ่านมาคุณสู้นะคะ คุณบากบั่น ความเข้มแข็งนะคะ ความเด็ดเดี่ยวของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณมีใจที่แน่วแน่ คุณไม่กลัวสิ่งใดที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง นับจากนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความผาสุก คุณไม่มีความกลัวอะไรแล้วนับจากนี้ นั่นเองนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่แกร่ง คุณเป็นผู้ชายที่เก่ง เก่ง <laughs> ทุกคน และที่สำคัญ คุณรู้แล้วว่าสิ่งไหนไม่ดี คุณจะตัดทิ้งออกไป King of นะคะ King of Swords ราชาถือดาบ อันไหนไม่ดี คุณจะตัดทิ้งทันที คุณไม่ปล่อยให้มันแบบว่าเป็นเนื้อร้ายในชีวิตคุณอีกต่อไป เพราะนับจากนี้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมา ชีวิตคุณของคุณจะกลับไปเริ่มต้นให้มีความสุขอีกครั้ง คุณอยากมีรถ คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีอะไร คุณจะได้ตามนั้นนะคะ แล้วไงต่อคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ มีไพ่แนะนำไหมคะ มีไพ่แนะนำไหม สักสามใบหรือใบก็ได้ค่ะ การ balance คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ คุณจะ balance ได้นะคะ ในเดือนพฤศจิกาไม่ต้องห่วง ถ้าใครแบบเป็นหนี้เยอะๆแน่นอนมันใช้ไม่หมดหรอกค่ะนะคะ คุณเป็นหนี้เยอะๆจะภายในวันสองวันคงใช้ไม่หมด แต่ว่าเราบอกเลยว่าคุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายได้นั่นเองการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ความสุขคุณจะมีความสุขเตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะ บ้านที่จะโดนยึดก็จะไม่โดนยึดนะคะ ที่ดินจะโดนยึดก็ไม่โดนยึดนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ การงาน การงานของคุณ นะคะ การงานแปดนะคะ การงานของคุณก็จะพุ่งทะยานเข้ามาจากที่นะคะ มีปัญหาเรื่องการงานแปดไม้เท้านั่นเองนะคะ การงานของคุณก็จะพุ่งทะยานมาหาคุณ คุณไม่ต้องกลัวนะนะคะ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune บางคนจะได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วคุณกลัวว่า เอ้ย พอไปทำงานกับคนต่างชาติ หรือว่าเริ่มงานใหม่ๆ เพราะมันมีความสุขใหม่ โอกาสใหม่ๆเข้ามา หนึ่งหนึ่งเลยนะคะ นะคะ ปัญหาทุกอย่างนะคะ แปดถ้วย บางสิ่งที่นะคะ บางสิ่งที่คุณรัก คุณก็ต้องยอมทิ้ง เพื่อไปกลับไป เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ แน่นอนบางทีคุณกำลังตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่าง ทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณหมด passion แล้ว นั่นเองถ้าใครยังไม่ทิ้ง คุณจะไม่ได้รับโอกาสดีๆนะคะ เราบอกเลยนะคะ สี่ไม้เท้า บางคนเรื่องความรักแน่นอนนะคะ บางคนไม่ยอมทิ้งรักครั้งเก่านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสี่ สี่ไม้เท้านะคะ คุณจะได้เจอนะคะ คุณจะมีความสุขเมื่อคุณทิ้งสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต อันไหนไม่ดีทิ้งมันไปค่ะ ไพ่บอกนะคะ บางคนนะคะ มีความสุขแล้ว แต่เรื่องความรักหรือว่าเรื่องการงานนี่แหละค่ะนะคะ คุณไม่ยอมทิ้งไม่ยอมปล่อยวาง แต่ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยวาง คุณก็จะไม่ได้รับโอกาสใหม่ๆ แบบนี้นะคะ นี่คือบางคนจะได้มีความสุขแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน การเงินคุณจะหมุนได้คล่องมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่สรุปค่ะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน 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 รวย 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 ถ้าคุณไม่ทิ้งของเดิม คุณก็จะไม่ได้สิ่งใหม่ นี่คืออะไรคะ โชคลาภวันที่หนึ่ง ทุกคน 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 เดี๋ยวเราจะบอกว่าอะไรนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวย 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 โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ทำไมเราถึงบอกแบบนั้น ทุกคน ทุกคนเราตื่นเต้นมากเลย ตอนแรกเราจะหยุดแล้วนะ แล้วมันมีบางอย่างที่แบบทรายบางอย่างแบบว่า อย่าพึ่งอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน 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 ทุกคนดูนะ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ความสุข ความสุขครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ การงานใหม่ โชคลาภแบบฟุกๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ที่เราบอกนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่นะคะ สิบหก เราบอกว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทุกค น ทุกคน ทุกคนปาฏิหาริย์ไหมล่ะ ทุกคนว่าปาฏิหาริย์ไหม เนี่ย แล้วความสุข เงินก็จะเข้ามา คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะทุกคน เป็นนิมิตที่ดี เลขหนึ่ง Ace of Cups Ace of Wands Ace of Pentacles โชคลาภ มีคนมายื่นโชคลาภให้คุณแบบ โอ้โห ทุกคน ไพ่ปิดท้ายออกมาสรุปเราคิดในใจว่า ทุกคนเชื่อไหม เราบอกว่า เอ้ย เมื่อไหร่หนึ่งเหรียญจะออกมาจะมีคนโชคดีไหมนะ จะมีคนมีโชคไหมนะอะไรเงี้ย โชคแบบฟุกๆอะค่ะนะคะ โชคการเงินอะมีอยู่แล้ว แต่โชคแบบฟุกๆอะจะมีไหมนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายออกมา ทุกคน congratulation ถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทุกคน ทั้งที่มันยังไม่ถึงนะ แต่ว่าเราทำล่วงหน้านั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ รับก่อน รู้ก่อน รับก่อน ได้ก่อนนั่นเองนะคะ และก็ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ